สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ AK คาร์ สาขาหน้าโรงเรียนปริ้นนะครับ มาในวันฝนพรำนะ ตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดช่วงนี้ขับรถก็ระวังด้วยนะครับเพราะว่าถนนลื่นอะแต่ถ้าซื้อรถที่เรารถของเรานะครับถ้าเป็น Toyota คันนี้เราเข้าเช็คศูนย์ Toyota ให้เลย ความเรียบร้อยพร้อมขับลุยฝนหน้าฝนที่ปัดน้ำฝนทั้งหน้าทั้งหลังเราก็เปลี่ยนใหม่ให้นะครับผมถ้าใครสนใจคันนี้เข้ามาดูได้เลย ขับรถซื้อรถกับเราสบายใจไม่มีชนหนักน้ำท่วมตัดต่อที่สำคัญเตรียมความพร้อมก่อนส่งมอบรถ ผ่านศูนย์บริการด้วย เช็คไฟเช็คแอร์ตั้งศูนย์ถ่วงล้อทุกอย่างทำได้หมดลูกค้าอยากได้ของแถมเป็นอะไรจัดให้หมดนะครับหน้าฝนนี้ใครอยากได้ยางใครอยากได้กล้องหน้าหลังน้ำมันเต็มถังหรือว่าอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งบอกเราได้เลย วันนี้อยู่กับ Toyota Yaris นะครับตัวนี้เป็น 1.2e ปี 2018 นะ รถเชียงใหม่มือเดียวเจ้าของเก่าเป็นผู้หญิงขับมาขายหน้าร้านด้วยคันนี้ราคาเพียงแค่ 399,000 บาทท่านใดสนใจเข้ามาชมได้ที่เอคาหน้าปินนะครับอ่ะเรามาดูกันว่า Yaris 1.2 ตัว E นี้ เป็นยังไงบ้างอย่างแรกนะครับรถเครื่อง 1.2 Hatchback 5 ประตูก็เหมือนเป็นรถ Eco Car แหละเพราะว่าอยู่ในเครื่อง 1.2 เครื่อง 1.2 ของ Toyota นะครับก็จะเป็น 4 สูบ ก็คือจะได้ความเสถียรมากเพราะว่าโดยส่วนมากบางยี่ห้อจะเป็น3สูบนะก็ ยังเสถียรสู้4สูบไม่ได้เพราะว่ามันเดินนิ่งกว่าอะไรอย่างเงี้ย เรื่องความประหยัดน้ำมันประหยัดแน่นอนครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่อง VVTi ทั้งประหยัดทั้งแรง นะเดี๋ยวก่อนหัวน็อตไม่มีขยับเลยคันนี้ได้รถเดิมๆนะครับรถผู้หญิงมือเดียวเชียงใหม่ สนใจเข้ามาสอบถามได้ ตัวนี้เป็นตัว E นะครับไฟยังเป็นฮาโลเจนอยู่นะยังไม่ได้ LED projector นะครับผม แล้วก็ ตัวนี้จะได้ชุดแต่งก็คือจะมี ducktail โรงงาน ล้อจะเป็นล้อแม็กแล้วนะครับถ้าเป็นตัว E ถ้าเป็นตัว J นี่จะเป็นล้อกระทะอยู่นะ นี่จะได้ ducktail จากโรงงานมาตัวนี้ อย่างที่บอกครับรถ5ประตูอเนกประสงค์ตัวนี้เปิดแบบระบบสัมผัส ใช่ พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางนี่ชนนิดนึงนะครับไม่มีใครเห็นนะครับ พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางนะพับเบาะลงได้ 40-60 ขนของได้สบายเหมาะแก่ เด็กจบใหม่หรือว่าพ่อแม่ซื้อลูกเรียนมหาลัยขนของได้ขนเพื่อนได้ โอ้นั่งกันเต็มๆ5คนใส่ของข้างหลังได้เยอะนี่ทุกไปเที่ยวกันนี่ใส่กระเป๋าได้ 5-6 ใบสบายๆนะครับ ใส่เพื่อนก็ได้ถ้าเกิดเพื่อนเมาก็เอาไว้ท้ายรถแล้วปิดไปเลยนะครับผม อ่ะ เรามาดูข้างในกันต่อ ตัวนี้ตามสไตล์โตโยต้าครับแอร์เย็นเพลงเพราะ ยิ่งดีกว่าเดิมตรงที่ว่าตัวนี้เป็นตัว E นะไม่ใช่ตัว G แต่ตัว E ของ Yaris ตัวนี้ได้แอร์ดิจิตอล
ตะหลิวครับ ทางคา
ครับผมขอบคุณอ๋อไม่มีมือถือครับจะไปตอบมือถืออะไรอยู่ <laughs> จะล้วงมือถือจะอ่ะอย่างที่บอกนะครับแอร์ดิจิตอล ออโต้ตั้งอุณหภูมิเหมือนแอร์บ้านเย็นสบายวิทยุตัวนี้ยังไม่ใช่จอ LED หรือจอสัมผัสนะครับแต่สามารถต่อโทรศัพท์ต่อบลูทูธได้
ลมลมจังนะ
ใช่
แอร์เย็นอะลมแรง
แอร์เย็นไงแอร์เย็นเปิดออโต้เพราะว่าตอนนี้อุณหภูมิข้างนอก33อุณหภูมิข้างใน25แอร์ก็เลยแรงหน่อย วิทยุอย่างที่บอกครับว่าตัวนี้มาพร้อมกันเลย ถ้าเป็นกลางคืนจะสวยมากเลยนะเพราะมันจะเป็นสีเหมือนสีฟ้าน้ำทะเล ต่อโทรศัพท์ได้เปิดเพลงบลูทูธได้ USB ได้มีมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยเร่งเสียงลดเสียงนะครับผมชอบเพลงนี้มากเลย แล้วก็ฝั่งขวาเป็นรับโทร รับโทรศัพท์กดโทรตัวนี้เป็นตัวโหมดหรือว่าเป็นตัวหยุด ได้หมด แล้วก็
ไม่ครับสำคัญเลย
ไม่โอ้โห 73,786 เลขสวยมากเลยครับ786ไง เลขสวยจริงๆเลย
ไม่ละหมื่น
ใช่ครับ รถเชียงใหม่มือเดียวไม่ 73,000 รถ5ปี ถ้าถาม5ปีไม่ 73,000 วิ่งปีละ 12,600
โอ้ไปเกิน
ใช่ครับผม 12,618
ใกล้เคียงค่าเฉลี่ย
ครับผมวันนี้หารให้เลยครับ ใช่ ก็ถามว่าใกล้เคียงค่าเฉลี่ยไหมน้อยกว่าค่าเฉลี่ย 7,000 โลต่อปี
ไม่
ถือว่าวิ่งน้อยจริงๆแล้วก็สภาพเบาะนี่ขนาดเป็นเบาะผ้านะครับเจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมาก เป็นข้าราชการแหละครับจากบ้านมาทำงานบ้านมาทำงานแล้วคง ถึงเวลาต้องเปลี่ยนรถก็เลยว่าเอารถมาขายที่เราเพราะว่าขายรถเราก็ขายให้ถูกครับซื้อรถจากลูกค้าเราก็ซื้อให้แพงกว่าที่อื่นเขาเลยเลือกมาขายที่เรา เอ เค คาร์สาขาหน้าโรงเรียนปิ้นอ่ะเดี๋ยวผมปิดท้ายเลยฝากเลยแล้วกัน รถคันนี้อยู่ที่เอคาสาขาหน้าโรงเรียนปิ้นนะครับถ้าจะมาจากเซ็นทรัลเฟสติวัลก็ข้าม2ไฟแดงมาไฟแดงที่3ซ้ายมือ50เมตรถ้ามาจากกาดหลวงหรือว่าตลาดบางใหม่แล้วแต่ข้ามสะพานเดียวกันนั่นแหละสะพานนครพิงค์ข้ามไฟแดงแรกมาก่อนถึงไฟแดงที่2 50เมตรขวามือนะครับป้ายชัดเจนมากเอคาสาขาหน้าโรงเรียนปิ้นนะครับ ฝากเพจด้วย รับซื้อขายรถยนต์ทั่วภาคเหนือเอคาหน้าปิ้นนะครับ เฟซบุ๊กก็เอคาหน้าปิ้น IG TikTok YouTube ก็เอคาหน้าปิ้น TikTok นี่มีคลิปสนุกๆให้ดูหลายคลิปแล้วนะครับถ้าว่างก็เข้าไปชมได้ Line แอดของเรานะครับ @cnx_usecar ทักเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้ลูกค้า Line แอดทักเข้ามาเยอะมากน่าจะคุยง่ายกับ Facebook นะเพราะว่า Facebook เหมือนกับข้อจำกัดหลายอย่าง ใช่ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากที่ เข้ามาแวะเยี่ยมแวะชมเข้ามาสอบถามนะครับผมแล้วก็ท่านที่ออกรถจากทางเรา เดี๋ยวอาจจะเจอกันใหม่ไม่วันพรุ่งนี้ก็วันจันทร์นะครับเพราะว่าวันพรุ่งนี้ มันเป็นวันอาทิตย์อาจจะหยุดหรือว่า ทีมงานมาไม่พร้อมแต่วันจันทร์เดี๋ยวเจอกันใหม่ วันนี้ สรุปให้ฟังเลยนะครับ 399,000 บาท Toyota Yaris 1.2 E ปี 2018 นะครับตัวนี้รถมือเดียวเชียงใหม่เลยท่านใดอยากได้ก็เข้ามาดูได้ที่เอคาสาขานั่งเรียนปิ้นสวัสดีครับ